ผลลัพธ์ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าหน้าเราไม่ได้เปลี่ยน แต่หน้าเราเป็นเราในเวอร์ชั่นที่สดใส ทุกคนทักเหมือนกันหมดนะคะ เวลาไปทำงาน เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เรามั่นใจว่าสวยขึ้น คิดไม่ผิดเลยที่มาทำที่นี่ค่ะ ปัญหาของแหม่มที่ตัดสินใจทำให้ตัดสินใจมาดึงหน้าเนี่ยก็คือเราเริ่มรู้สึกถึงความหย่อนคล้อยของแก้มนะคะแหม่มเป็นคนมีขากรรไกรค่อนข้างใหญ่อยู่แล้ว ทีนี้พอความห้อยของแก้มมันลงมามากขึ้นเนี่ยจากที่แต่งหน้าสวยๆสดใสเนี่ยสักพักหนึ่งมันจะเริ่มรู้สึกว่ามันหย่อนลงมา พอคุยแล้วทั้งทีมงานทั้งคุณหมออธิบายชัดเจน แล้วก็ประเด็นหนึ่งที่ชอบคือไม่ต้องกลัวว่าหน้าจะเปลี่ยน เราทำเพื่อให้เราสดชื่นขึ้นนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดคืองานการอะไรที่เราไปทำอะเรามั่นใจก็รู้สึกว่าเออเราก็สวยได้แบบไม่ใช่แบบคนที่จะมาบอกอะไรอย่างนี้ถ้าตัวเองไม่รู้สึกจริงๆนะ คิดไม่ผิดเลยที่มาทำที่นี่ค่ะ